ครับ มาพบกับช่องหนุ่มภูพานนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ลงมายามด่างครับพี่น้อง มายามมากับกู้พร้อม เบิ่งผลงานสิมีบ่นี่ คือต้องเงียบๆ โอ้ย ปลาบ่ห่าวบ่แล่นเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไล่เนาะ ใส่ไว้ตามมีตามเกิด ใส่ถิ่มไว้ นะครับ เทิงๆ เป็นแดดๆ วูบวาบวูบวาบ คือฝนสิตกนี่พี่น้อง ตอนบ่ายนี่บ่แน่อาจฝนตก นี่ครับ ด่างอยู่ ใส่ไว้นี่ครับ ด่าง เนี่ย คนยามคนกู้ลงไปละ เออ ไล่มาพร้อม ไล่มาพร้อม ห้ามแล่น <laughs> ไว้ได้บ่ได้ก็กู้ขึ้นมาตัวด่าง มันก็มีมื้อได้มื้อบ่ล่ะ มาหาได้นี่ บ่แม่นมาเอานี่ มื้อนี้ปลาบ่หลายบ่ห่าว สิได้อยู่ดอก พอต้มจั่นนะ แต่ว่าข้าวยังคือเก่าอยู่เด้ มีปลาบ่พี่น้อง มาลุ้นกัน มันเป็นด่างห่างแน่ ของผมมันด่าง 5 เซน มันถืกดีดีพี่น้อง ใส่นี่ถืกนำก้นโลด อันนี้ซื่อๆ อยู่ สิมีปลาพอโตบ่ <laughs> โอ้ย ด่างบ่หมานครับ บรรยากาศ โอ้ย เสียดายบ่ได้เอาเบ็ดมาพี่น้อง นึกว่าแม่นเขารื้อ เอาบ่กู้ติ บ่ บ่ละ ตัวหนึ่งมันตามนึกๆ อยู่นี่ ตอนนั้นมันได้ เอ้ย บ่เนี่ย โอ้ย บ่หมานปลาเลยมัน แต่เก่านี่กลางนี่เที่ยวเดียวนี่ได้เป็นคุพุ้นเด้ ถืกบ่ เอาตัวตามอยู่นี่เด้สัน โอ้ย โอ้ย เออ แต่หัวแถวนั้น <laughs> โอ้ ปลาก็บ่มีพอตัวพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ใส่ด่างบ่ได้ มันก็เบิดเท่านั้นแหล้ว <laughs> โอ้ย มาใส่ด่างบ่เคยพ้อจักเทื่อว่าบ่ถืกนี่ เนาะ โอ้ย <laughs> เป็นจั่งซั้นตัวอ้วน เอา โอ้ บ่ได้พอโตอีหลีพี่น้อง บ่พ้อเลย ตาย ปลาเป็นจั่งใด เออ มื้อนี้ปลามันลงไปทางล่างเบิดบ่ หรือมันขึ้นไปพุ้น บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลาจักโตเนี่ย มาใส่ด่างนะ เอา คนกู้ก็ได้ เอา บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง อาทิตย์หน้าแก้มือใหม่ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาก็บ่ได้ โอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ